ตกรอบค่ะหุยทุกคนเลือกผิดกันหมดเลยอ่ะ โอ้ my god อ่ะยี่หว่าบอกว่าชีวิตหนูมาไกลได้เพียงเท่านี้เองเหรอ น้องมีนบอกสงแสสงสารแบตคนด้านหลังหน่อยค่ะดื้อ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 ลอยแพกันจุดๆเอาไงดีดื้อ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 
ฝากเพื่อนๆกดติดตามตรงนี้ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรานะคะ
สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนนะคะ เข้าสู่ช่องลิต้าคิทแคทชอบพิงไก่เพื่อและวันนี้นะคะเรากลับมาอีกแล้วเกม Roblox นั่นเอง map ที่ทุกคนเห็นอยู่นะคะ ชื่อ map ว่า Brookhaven RP นะ แล้ววันนี้นะคะพี่ริต้าพี่พี่ริต้าถ้าวันนี้นะคะพี่ริต้าจะมาผ่านด่านกระจกนะคะกับ FC ใน Squid Game นั่นเองค่ะ เย้ เรียกว่าไม่น่าจะมีใครเคยทำหรือมีใครเคยทำก็ไม่รู้นะคะพี่ริต้าไม่ search นะคะ แต่ว่าวันนี้เราจะมาเล่นแบบด่านกระจกนะคะ ในแบบของตัวเองนี่พี่ริต้าแอบให้ดูนิดนึงเป็น spoil เล็กๆน้อยๆนะคะ นี่นี่คือด่านสะพานกระจกนะคะ ที่พี่ริต้าได้สร้างขึ้นนะคะ มีการลอยตัวใดๆน้องๆอาจจะงงว่าเราจะสามารถเล่นด่านสะพานกระจกได้ยังไงใช่ไหมพี่ริต้าก็ยังไม่รู้เหมือนกัน <laughs> ต้องมาลุ้นกันนะคะพี่ริต้าก็ไม่รู้กันว่าเราจะเล่นกันได้ยังไงนั่นสิแต่ว่ามันทุกอย่างทุกสิ่งอย่างล้วนเป็นไปได้นะคะ ทุกคนพี่ริต้าก็เชื่อว่าเราจะเล่นกันได้เหมือนกันนะคะ คือเราจะใช้เอ่อเรียกว่าโถส้วมนะคะ เป็นกระจกในการให้น้องๆเนี่ยสุ่มเลือกเลือกไปเรื่อยๆ อะไรอย่างนี้นั่นเองนะคะ ก็ใครเหลือรอดคนสุดท้ายก็ถือว่าเป็นคนที่ชนะไปนะคะ วันนี้เรามีผู้เล่น ยี่สิบเอ็ด คนนะคะ กระจกที่น้องจะต้องผ่านเนี่ยมีทั้งหมด ยี่สิบสาม อันนะคะ เพราะฉะนั้นใช้ดวงของตัวเองให้ดีๆนะจ๊ะ ทุกคนจะต้องไปทำบุญกันเยอะๆแล้วนะเจ้าลูกจ๋า <laughs> แล้ววันนี้นะคะผู้เล่นนะคะที่จะมาร่วมผ่านด่านกระจก Squid Game ไปกับพี่ริต้านะคะ ก็มีน้องมิลลี่นะคะ น้องอันอันโทมัสยี่หวานะคะ พันมิไมอลิน คอปเตอร์ กระแตติชา พัชชา น้องอ้อน น้องนานะ น้องก้าวน้องจินนี่ น้องเอิญน้องหวาย น้องมีน น้องออร่า น้องน้ำหนาว แล้วก็น้องเมธนั่นเองนะคะ วันนี้ เออแล้วก็มีข้างบนก็คือน้องแฮปเทนด้วย วันนี้ผู้เล่นนะคะ เยอะแบบจุกๆเลยนะคะ เรียกว่าขนกันมาเต็มเซิร์ฟเพื่อเล่น Squid Game กับพี่ริต้าเลยนะคะ ซึ่งพี่ริต้าจะเป็นผู้คุมนะคะ แล้วก็จะเป็นคนกำหนดเส้นทางว่าว่าเอ่อกระจกอันไหนนะคะ เป็นกระจกนิรภัย กระจกอันไหนเป็นกระจกธรรมดานั่นเองนะคะ แล้วใครที่อยากเข้ามาร่วมอัดคลิปกับพี่ริต้าอย่าลืมไปเข้ากลุ่มครอบครัวคิทแคทกันนะคะที่ ไอ จี พี่ริต้านะคะ rita underscore kitcat ตรงหน้าโปรไฟล์จะมีเขียนคำว่าครอบครัวคิทแคทอยู่จิ้มเข้าไปแล้วกดเข้าร่วมได้เลยเพื่อรับลิงก์เซิร์ฟวีไว้อัดคลิปกับพี่ริต้านั่นเองนะคะก็ฝากเสื้อริต้าคิทแคทในเกม Roblox ทั้งสิบเอ็ดสีด้วยนะคะกดลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยเสื้อริต้าคิทแคทในชีวิตจริงทั้งสีขาวและดำนะคะมีของแถมสุดน่ารักให้ให้แล้วก็จะได้สิทธิ์ลุ้นรับ add ใน Roblox กับพี่ริต้าไปด้วยใครที่อยากได้บอกคุณพ่อแม่ add ไลน์ แอท rita kitcat shop หรือจะกดลิงก์ใต้คลิปนี้เพื่อสั่งเสื้อได้เลยนะคะแล้วก็ฝากเพลงมีไว้ให้รักซิงเกิลแรกของพี่ริต้าด้วยนะคะฟังได้ที่หน้าช่องเลยนะโอเคค่ะเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเชวาฮาหนือ random game random game game start ซึ่งพี่ริต้านะคะก็ได้สุ่มนะคะเรียกว่า random ของน้องๆมาเรียบร้อยแล้วนี่นะคะอันนี้คือผู้เล่นของเรานะคะโอ้โหนี่ค่ะโฉมหน้าตานะคะผู้เล่นของเราอู้ ลุ้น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 นะคะลุ้นลุ้นโอเคค่ะกติกานะคะพี่ริต้าได้บอกน้องๆไปหมดแล้วนะคะ ลุ้นระทึกนะคะพี่ริต้าอยากรู้มากๆว่าเด็กๆนะคะจะผ่านด่านสควิดเกมสุดโหดของพี่ริต้าไปได้ไหมคะเส้นชัยอยู่แค่ข้างหน้าเท่านั้นนะคะน้องบอกว่าพี่ริต้าหนูขอสักสองสามชีวิตได้ไหมได้ไหมคะ <laughs> เพราะมันยาวมากใช่ไหมไม่ค่ะมาเดี๋ยวพี่ริต้านะคะด้วยความที่พี่ริต้าไม่ขี้โกงนะคะพี่ริต้าเนี่ยได้ใส่ไปหมดแล้วนะคะเนี่ยให้ให้น้องๆดูเลยพี่ริต้าได้ใส่โพยไปหมดแล้วนะคะซ้ายซ้ายขวาขวาซ้ายซ้ายขวาขวาอะไรอย่างเงี้ยนะคะเพื่อที่เอ่อพี่ริต้าไม่ได้ตัดสินหน้างานว่าอยากให้ใครหล่นนะคะแต่ว่าพี่ริต้าจะดูตามนี้เลยนะโอเคมาพร้อมไหมคะคนแรกพร้อมไหมคะคนแรก <laughs> อู้หูนี่พี่ริต้าจะประกบแบบนี้เลยนะคะเพื่อที่พี่ริต้าจะเอานี่เอาส้วมออกนะคะกดผิด <laughs> ทุกคนช่วยด้วยพี่ริต้ากดผิดนะพี่ริต้ากดเอาส้วมออกโอเคเมื่อกี้พี่ริต้าเผลอกดลบพร้อมอ่ะทุกคนมันเป็นอารมณ์ชั่ววูบพี่ริต้าก็งงเหมือนกันโอเคถ้าทุกคนพร้อมแล้วนะคะเตรียมตัวนะคะพร้อมแล้วนะคะโอเคเตรียมตัวเริ่มค่ะกระโดดมาได้เลยค่ะดูเอา <laughs> กระโดดไม่โดนอีกว้ายมาเริ่มอันแรกก็ล่วงเลยนะคะอันนี้ไม่ใช่นะคะ ล่วงค่ะเมธตกรอบนี่คนแรกตกรอบเลยค่ะคนต่อไปไปเลยค่ะโอ้โหสนุกจังเลยอ่ะเฮ้ออ๋อเลือกเลยลูกเอาไงดีเลือกอันต่อไปค่ะจึ๊บอ้าวอันนี้ไม่ใช่นะคะอันนี้ไม่ใช่ ตกรอบค่ะหุยทุกคนเลือกผิดกันหมดเลยอ่ะโอ้ my god มิลลี่เลือกเลยค่ะ เอาไงดีมิลลี่เอาไงดีเขายังไม่ผ่านกันเลยนะลูกนะหนูจะต้องผ่านแล้วนะผ่านค่ะมิลลี่ผ่านค่ะโอเคทุกคนครบตกรอบค่ะคือทุกอย่างมันเกิดขึ้นเร็วมากคือเหมือนน้องๆน่าจะไม่เข้าใจที่พี่ลิต้าจะสื่อพี่ลิต้าจะสื่อว่าคือน้องต้องมาแบบต่อๆกันเลยเออเนี่ยน้องๆเริ่มเข้าใจแล้วอ่ามิลลี่นะคะซ้ายๆเนี่ยน้องๆจะต้องมาต่อๆกันแบบนั้นเลยนะคะเออน้องเริ่มเข้าใจแล้วซ้ายๆขวาขวามิลลี่ผ่านค่ะเฮ้ยคือมิลลี่มากระดวงอะเลือกอะไรก็ผ่านหมดเลยอะพี่ลิต้างงมากทุกคนมิลลี่ผ่านอีกแล้วมิลลี่ผ่านอีกแล้วค่ะทุกคนโอ้ my god มิลลี่ได้อีกแล้วนะคะหรือเปล่าใช่ผ่านค่ะโอ้โห Amazing มากมิลลี่เลือกแล้ว <laughs> เอาไงเอาไงอันนี้จะซ้ายหรือขวามิลลี่บอกโอ้ my god อันนี้ไม่ใช่นะคะอันนี้มิลลี่ต้องตกรอบแล้วแหละมิลลี่ตกรอบค่ะว้ายไม่นะมิลลี่มาอลินเลือกอันต่อไปเลยค่ะอันต่อไปต้องเป็นขวาค่ะจึงอ่าถือว่าผ่านผ่านค่ะอลินผ่านค่ะต่อไปเลือกอันต่อไปนะฮะว้าวเฮ้ยจริงๆมันก็ไม่ไกลมากนะจริงๆแล้วอะเกมมันเร็วอยู่นะอลินอลินตกรอบค่ะอ่าสูญเสียอลินไปเรียบร้อยแล้วนะคะอลินตกรอบนะคะ ยี่หวา ยี่หวาตกรอบค่ะว้ายี่หวาบอกว่าชีวิตหนูมาไกลได้เพียงเท่านี้เองเหรอจินนี่ผ่านค่ะว้าว สนุกจังเลยสนุกจังเลยเลือกเร็วลูกน้องบอกอันต่อไป ดวงหมดแน่เลยนะคะยังได้อยู่ค่ะผ่านค่ะว้าว Amazing Thailand วู้ฮู้นี่มาได้ครึ่งทางแล้วนะเนี่ย มีโอกาสที่จะรอดเยอะมากเลยนะวู้ฮู้เลือกเร็วทีนี้เลือกซ้ายนะคะซ้ายเป็นคำตอบที่ผ่านค่ะนี่ จินนี่มากับดวงเหรอลูกเพื่อโอ้โหคนท้ายๆนี่สบายแล้วเนี่ยพี่ริต้าว่า มีสิทธิ์ชนะมากๆเลย จินนี่ดวงหนูหมดแค่นี้แล้วแหละเฮ้อ จินนี่ตกรอบค่ะวู้ฮู้จินนี่ตกรอบแล้วไม่นะมาค่ะเลือกเร็วเลือกเร็วกระแตขวาหรือซ้ายขวาหรือซ้ายกระแตบอกหนูกลัวผู้เล่นหมายเลขแปดผ่านค่ะวู้ฮู้ ต่อไปต้องเป็นขวานะคะมาลุ้นกันว่าเขาจะเลือกขวาหรือซ้ายขวาหรือซ้ายผู้เล่นคนหลังๆนี่สบายจริงๆนะเนี่ย <laughs> เลือกให้ดีนะฮะเลือกให้ดีนะฮะกระแตบอกกลัวเร็วๆข้างหลังรออยู่นะคะเนี่ยข้างหลังข้างหลังเริ่มนั่งกันหมดแล้วนะคะเอาไงดีขวาหรือซ้ายกระแตเร็วขวานะฮะอ้าวขวานะยังได้อยู่นะคะแต้มบุญ ผ่านค่ะ นี่แต้มบุญยังได้อยู่นะคะ เอาไงไปกันต่อได้ใช้อยู่แค่นี้เองลูกเหลือเดาอีกแค่ไม่กี่อันเองไหนดูซิว่าคนข้างหลังเขาเป็นไงกันบ้างนี่ดึมดึมดือดือดึมคนข้างหลังคือสบายเลยนะคะดึมดึมดือดือดือดึม กระแตเลือกถูกอีกแล้วนะฮะกระแตมากับดวงจริงๆผ่านค่ะว้าวเหลือแค่ไม่กี่อันกระแต เหลือแค่แค่ไม่กี่อันเท่านั้นนะคะกระแตจะพาเพื่อนชนะได้หรือไม่เลือกเร็วเลือกเร็ว ซ้ายหรือขวาซ้ายหรือขวา น้องมีนบอกสงแสสงสารแบตคนด้านหลังหน่อยค่ะกระแตบอกตื่นเต้น น้องมีนบอกอยากชาร์จแบตบ้างอย่าพึ่งนะคะเร็ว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 กระแตเร็วซ้ายหรือขวาจะซ้ายทีขวาทีมุมเงยมุมช้อนวอนให้เพอตัวนี่กระแตบอกอยากกดดันนะคะลุงนี้น่าจับเวลานะจะได้ให้คนข้างหลังถีบคนข้างหน้าจะได้กดดันเขาอีกนะคะแต่ว่าบอกโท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  นี่นะคะคือเหล่านะคะผู้โชคดีนะคะที่ได้เป็นหมายเลขหลังๆเอาไงกระแต กระแตเลือกหรือยังกระแตเลือกแล้วนี่ซ้ายนะคะแต่จริงๆมันคือขวานะคะ เพราะฉะนั้นกระแตตกรอบกระแตตกรอบค่ะ เสียใจด้วยนะคะน้องมีนเลือกแล้วเหลือแค่ห้าอันเท่านั้นนะคะน้องมีนเลือกขวานะคะน้องมีนเลือกขวาแต่จริงๆแล้วมันคือซ้ายค่ะ มีนตกรอบค่ะจังหวะนี้ เอ้ยมันกดเอาออกไม่ได้มีนตกรอบค่ะ ว้าไม่น่าเลยนะคะมาลงรักสาวบางโพเหลือแค่สี่อันเท่านั้นค่ะว้าอันสี่อันนี้คือขวาขวาซ้ายซ้ายนะคะเลือกเร็วน้องบอกว่าข้างไหนดีอืมขวาร้ายใจดีซ้ายบ้างหรือขวาดีอืมอ่อยไม่รู้เดาๆแล้วกัน เร็วๆขวาขวาซ้ายซ้ายค่ะที่แน่ๆข้างหลังอ่ะคือรอดแน่ๆแทบไม่ได้เล่นหรือใช้ดวงอะไรเลยนะคะเอาไงตีดึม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 ขวา ผ่านค่ะเหลือแค่สามอันนะคะ เหลือแค่สามอันเท่านั้นเหลือแค่สามอันนะคะเดาให้ถูกแล้วคุณจะรอดค่ะเหลือแค่สามอันคือที่แน่ๆและคนข้างหลังคือรอดแน่ๆนะคะเอิญบอกไม่รู้แล้วค่ะไม่ได้นะคะต้องรู้ต้องรู้นะคะเหลืออีกสามอันเร็ว สงสารแบตคนข้างหลังนะคะเนี่ยน้องเอิญมาทางซ้ายนะคะแต่จริงๆมันคือขวานะคะเพราะฉะนั้นเอิญ เอิญตกรอบค่ะโอ้ไม่นะเหลือแค่สองอันค่ะเหลือแค่สองอันเท่านั้นน้ำหนาวเอาไงน้ำหนาวเอาไงดีลูกน้ำหนาวบอกไม่นะเน็ตหนูกำลังจะหลุดพอดีเลยค่ะพี่ลิต้า ขวาหรือซ้ายอันที่เหลือมันเป็นซ้ายหมดแล้วนะคะ คนข้างหลังคือแบบรอดแบบชัวร์ๆเลยอะเราน่าจะยาวกันกว่านี้เนาะอันนี้ดูสั้นๆน้ำหนาวบอกอันไหนดีเดาไม่เก่งด้วยอ่าซ้ายนะคะผ่าน ผ่านค่ะเหลืออันสุดท้ายค่ะโอ้โหเหลืออันสุดท้ายเอายังไงดีลูกอันเดียวมันเป็นรูปแบบขวาขวามาแล้วอะหนูจะเอายังไงดีเป็นกำลังใจให้เพื่อนๆนะคะทุกคนข้างหลัง คนข้างหลัง โคตรขี้โกงเลยคนข้างหลังแหละขวาร้ายหรือซ้ายดีแล้วไปแล้วข้างหลังคือรอดแน่ๆที่เรารู้ข้างหลังคือลอยแพสุดๆอ้าวน้ำหนาวไปทางขวานะคะเพราะฉะนั้นน้ำหนาว โอ้ไม่นะไม่นะน้ำหนาวน้ำหนาวตกรอบแล้ว น้ำหนาวกดกดเก้าอี้น้ำหนาวไม่ได้น้ำหนาว น้ำหนาวน้ำหนาวน้ำหนาวกดเก้าอี้น้ำหนาวไม่ได้อะโอ๊ยกดเก้าอี้น้ำหนาวไม่ได้อะกดเก้าอี้น้ำหนาวไม่ได้ น้ำหนาวพี่ลิต้ากดเก้าอี้หนูไม่ได้กดเก้าอี้น้ำหนาวไม่ได้นะคะเฮ้ยกดเก้าอี้น้ำหนาวไม่ได้อะ <laughs> น้ำหนาวตกรอบพี่ลิต้ากดเก้าอี้หนูไม่ได้โอเคค่ะเราได้คนเข้ารอบมาแล้วนะคะนับหลายคนนะคะคนเข้ารอบนะคะสำหรับคนที่เข้ารอบอย่าเพิ่งชะล่าใจค่ะคุณต้อง มาแข่งอีกรอบค่ะเพราะว่าคุณยังไม่ได้ใช้ดวงของคุณเลยคนที่เข้ารอบนะคะเตรียมไปแข่งอีกรอบหนึ่งนะคะคนที่เข้ารอบคนเข้ารอบนะคะเชิญแข่งอีกรอบค่ะ มาค่ะต่อไปเป็นรอบที่สองนะคะรอบชิงชนะเลิศสำหรับคนที่เข้ารอบแล้วนะคะเพราะมันไม่ยุติธรรมกับคนอื่นนะคะที่เขาได้คนแรกๆนะคะเพราะว่าน้องเนี่ยยังไม่ได้ใช้ดวงของตัวเองเลยแม้แต่น้อย มาค่ะนี่นะคะผู้รอดชีวิตนะคะเหลือน้องก้าวนะคะน้องมีไมายน้องพันน้องพัชชาน้องโทมัสนะคะน้องแคปเทนแล้วก็น้องออร่านะคะแล้วก็นี่ใครอะน้องทิชาแล้วก็นานัทนั่นเองนะคะรอดชีวิตอยู่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้านะคะเก้าคนแล้วน้องจะต้องผ่านทั้งหมดยี่สิบสามอันไปให้ได้ไม่รู้เหมือนกันว่าจะเกิดขึ้นได้ยังไงนะคะ ให้คุกกี้ทำนายกันโอเคครั้งนี้พี่ริต้าจะไม่พิมพ์บอกนะคะว่าผ่านไม่ผ่านให้น้องเนี่ยดูจากเก้าอี้ได้เลยนะคะว่าอันไหนมันเก้าอี้มันผ่านไม่ผ่านนะคะโอเคถ้าพร้อมแล้วเตรียมตัวน้องก้าวคนแรกนะคะสู้ๆนะคะน้องถ้าพร้อมแล้วเริ่มค่ะเลือกเลยซ้ายหรือขวาดีเผลอกดซ้อนแป๊บนึงนะปึ๊บอ่าถือว่าผ่านนะคะน้องก้าวอันแรกไปได้ดีนะคะไปได้ดีเลือกเลยจ้าขวานะคะน้องเลือกขวานะคะแต่จริงๆมันคือซ้ายนะคะเพราะฉะนั้นน้องก้าวตกรอบค่ะก้าวตกรอบแล้วนะคะโอ้ไม่นะน้องก้าวเอายังไงดีไปกันต่อนะคะไปกันต่อซึ่งเป็นคำตอบที่ถูกค่ะหมีไม้เลือกถูกนะคะหมีไม้เลือกผิดนะคะอันนี้จริงๆแล้วมันต้องเป็นซ้ายนะคะไปนะหมีไม้ภารกิจนี้ได้สูญเสียหมีไม้ไปแล้วต่อไปน้องพันเลือกเลยค่ะต่อไปมันจะต้องขวาสี่ครั้งค่ะอ้าวน้องพันถือว่ายังได้ต่อนะคะอันนี้ขวาสี่ครั้ง <laughs> พี่ลิต้าคิดว่าผู้รอดชีวิตมันต้องรอดแค่หนึ่งคนแน่ๆเลยอ่ะทุกคนจริงๆนะน้องพันตกรอบค่ะพันตกรอบนะคะไม่นะว้าพระชานะคะเอาละพระชาเอายังไงดีลูกจะไปถึงข้างหน้าได้ไหมเนี่ยลูกว้าขวาหรือซ้ายขวาหรือซ้ายพระชาถามพี่โดดูไปไหนดีเหลือกันอยู่แค่หกคนนะคะเอาไงดีจะไปถึงข้างหน้าไหมเนี่ยเร็วน้องบอกให้ออร่าไปก่อนเลยค่ะออร่าลืมคิวเอาจริงเหรอออร่าลืมคิวเหรอลูกอ้าวออร่าเลือกเลยลูกอันต่อไปคืออันไหนดีไปเลยลูกเลือกเลยลูกเดินเข้าไปเลยลูกออร่าลืมคิวนะคะจริงๆแล้วออร่าคือคิวที่สิบห้านะคะดื้อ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 ลอยแพกันสุดๆเอาไงดีดื้อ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 เหลือกันอยู่แค่นี้ขวาขวานะคะอ่ะไม่ต้องสลับที่นะคะออร่าเดินไปเลยลูกออร่าเดินไปเลยเลือกเลยเลือกเลยขวาหรือซ้ายเลือกเลยลูกแล้วคำตอบนั้นเป็นคำตอบที่ผิดนะคะเออออร่าตกรอบ <laughs> พี่ลิต้าเลือดเย็นมากเลยค่ะกล้าขับน้องได้ไงเนี่ยเนี่ยพี่ลิต้าเป็นตัวแทนของสควิดเกมนะคะแห่งความบ้าคลั่งเอาไงดีขวาหรือซ้ายมาชาบอกมันก็ตกที่เราอยู่เหมือนเดิม <laughs> โอ๊ยเหลือกันแค่นี้จะไปถึงข้างหน้าไหมหนอไปไหนดีฮะขวาหรือซ้าย <laughs> เอ้ยนอคนบ้านเฮาพระชาเลือกพระชาเลือกขวานะคะพระชาเลือกขวาแล้วเป็นคำตอบที่เป็นคำตอบที่เป็นคำตอบที่ถูกค่ะอ่า <laughs> เป็นคำตอบที่ถูกค่ะเก่งมากหมดขวาแล้วนะคะน้องต้องไปซ้ายได้แล้วนะคะถ้าน้องยังขืนไปขวาต่อน้องจะตุยนะคะเพราะฉะนั้นพิมพ์มาบอกหน่อยค่ะไปทางไหนดีเอาไงดีครึ่งทางแล้วมั้งเนี่ยหรือไม่ครึ่งว้ายแล้วคนเหลือกันอยู่แค่นี้นะคะต้องมีคนชนะแบบถ้าไม่มีเลยก็มีแค่คนเดียวพี่ริต้าว่าเอ้าพระชาเลือกซ้ายนะคะซึ่งเป็นคำตอบที่ถูกต้องโอ้ยดวงดีเหลือเกินโอ้ ไปกันต่อพระชาบอกเราเห็นน้ำหนาวนั่งตรงนี้แต่พี่ริต้าเปลี่ยนรูปแบบเกมใหม่นะคะมันไม่ซ้ำกับมันไม่ซ้ำกับรอบที่แล้วแน่นอนนะคะและแน่นอนนะคะว่าครั้งนี้น้องเลือกผิดค่ะพระชาตกรอบค่ะว้าพระชาตกรอบแล้วนะคะว้าเสียดายจังน่าจะครึ่งทางแล้วแหละพี่ริต้าว่าต่อไปนะคะต้องเป็นขวาสองครั้งค่ะเหลือผู้เล่นกันแค่สี่คนนะคะระทึกใจสุดๆเลยซ้ายหรือขวาดีทิชาเลือกซ้ายนะคะโอ้ยน่าเสียดายทิชาไม่นะไม่นะทิชาทิชาตกรอบค่ะโอ้ยจริงๆแล้วมันต้องขวานะคะเฮ้ยเหลือกันแค่สามคนนะเนี่ยโทมัสเอาล่ะ โทมัสเอาไงดีลูกขวาหรือซ้าย เอาจริงนะถ้าเป็นพี่ริต้านะพี่ริต้าตายตั้งแต่แบบคนแรกเลยอะเลือกอะไรก็ผิดแน่นอนเหลือแค่สามคนสุดท้ายสู้ไปด้วยกัน รู้สึกขำแทนเหลือสามคนสุดท้ายนะนัดแคปเทนแล้วก็โทมัสนะคะเอาไงดีและแน่นอนนะคะว่าคำตอบของโทมัส เป็นคำตอบที่ผิดค่ะ โอ้ยพี่ลิต้าเลือดเย็นมากเลยค่ะไม่นะโทมัสภารกิจนี้เราได้สูญเสียโทมัสไปแล้วแต่กดเอาออกไม่ได้เอ๊ะกดเอาเก้าอี้ออกไม่ได้โอ้ยกดเอาออกไม่ได้มันติดโทมัสตกรอบค่ะเหลือกันแค่สองคนเท่านั้นนะคะและแคปเทนเลือกซ้ายซึ่งเป็นคำตอบที่ถูกค่ะต่อไปนะคะขวาสี่รอบเหลือกันแค่สองคนน่ะเออมันจะมีคนรอดชีวิตไหมเนี่ย ภารกิจนี้มันช่างยากเย็นนะเฮ้ยเหลือกันแค่สองคนแล้วตอนนี้ไม่ใช่สามคนนะคะจะไปถึงจุดชนะได้หรือไม่ต้องมาลุ้นกันแคปเทนเอาไงดีลูกขวาสี่รอบเลยลูกเอาไงดีแคปเทนเร็วไม่นะแคปเทน ไม่นะแคปเทนโอ้ยดูโทมัสตุยสิ โทมัสตุยโอ้ยแคปเทนตกรอบค่ะไม่นะเหลือนานัทคนเดียวแล้วมันคือขวาสี่รอบนะคะน้องนานัทนานัทมาเร็วลูกโอ้ยเหลือคนเดียวแล้ว ไม่น่าจะชนะพี่ริต้าว่าดูทรงแล้วนะคะไม่มีคนชนะแน่ๆถือว่าทุกคนได้ใช้ดวงของตัวเองนะคะอ่านานัทยังไปได้อยู่ลูกยังไปได้อยู่ลูกอ้าวนานัทจะเป็นม้ามืดหรือไม่ต้องมาลุ้นกันนะคะ ถ้านานัทตุยก็คือจบเกมเลยใช่ค่ะและแน่นอนว่านานัทตุยค่ะนานัทตกรอบค่ะ เย้เกมนี้ไม่มีคนชนะนะคะเกมนี้มันยากเกินไปหรือไงอ่ะ ถือว่าทุกคนได้ใช้ดวงของตัวเองนะคะโอเคค่ะทุกคนจบไปแล้วนะคะกับการมาเล่นเอ่อเรียกว่าด่านสะพานกระจกกันนะคะในเมือง Brookhaven นั่นเองนะคะสนุกมากๆสรุปวันนี้คือไม่มีคนชนะนะคะเพื่อความยุติธรรมก็คือทุกคนได้ใช้ดวงของตัวเองแล้วและไม่มีใครชนะนั่นเองนะคะใครที่อยากให้พี่ริต้าเนี่ยมาเล่นอีกรอบนึงมา อี พี สองนะคะเพราะสนุกมากๆก็สามารถคอมเมนต์บอกได้เลยนะคะใครที่อยากเข้ามาร่วมอัดคลิปแบบพี่ริต้าแบบนี้ก็อย่าลืมไปเข้ากลุ่มครอบครัวคิทแคทกันนะคะที่ ไอ จี พี่ริต้านะคะ rita underscore kitcat ตรงโปรไฟล์จะมีเขียนคำว่าครอบครัวคิทแคทอยู่จิ้มเข้าไปกดเข้าร่วมได้เลยเพื่อรับลิงก์เซิร์ฟวีว่าอัดคลิปแบบพี่ริต้านั่นเองนะคะแล้วก็ฝากเสื้อริต้าคิทแคทในเกม Roblox ด้วยนะคะกดลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยเสื้อริต้าคิทแคทในชีวิตจริงนะคะทั้งสีขาวและดำเลยนะคะมีของแถมสุดน่ารักให้และจะได้สิทธิ์ด้วยรับแอดใน Roblox กับริต้าไปด้วยค่ะที่อยากได้บอกคุณพ่อแม่ add ไลน์ แอด rita kitcat shop หรือจะกดลิงก์ใต้คลิปนี้ไปสั่งเสื้อกันได้เลยนะคะ แล้วก็สุดท้ายนะคะ ฝากเพลงมีไว้ให้รักด้วยนะคะ ซิงเกิลแรกของพี่ริต้าสามารถฟังได้ที่หน้าช่อง YouTube พี่ริต้าเลยนะ โอเคค่ะงั้นสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะทุกคน บ๊ายบาย สนุกมากๆโกโกวาโกชีเพียซูมิดาเฮ